สวัสดีครับมาแกะสินค้านะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูสินค้าด้านในนะครับ อ่าก็แกะมาแล้วนะครับ อ่าตัวนี้เป็น อ่าหม้อไฟนะครับ อ่าตัวนี้เป็นอ่าสแตนเลสนะครับ อ่ารูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าความกว้างนะครับ เดี๋ยวดูรุ่นนี้รุ่นนี้เป็น อ่ายี่สิบเซนนะครับ อ่า เส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบเซนนะครับ อ่าเป็นสแตนเลสนะครับเป็นหม้อไฟมีหูจับ อ่าแบบนี้นะครับ อ่าใช้ตัวนี้ก็ใช้ถ่านนะครับหรือจะเป็นตัวแอลกอฮอล์ที่จุดไฟนะครับ ก็ สามารถใช้งานได้นะครับตามที่เขาจัดโต๊ะจีนนะครับก็ จะซื้อมาใช้เองนะครับที่บ้านนะครับก็เห็นราคาไม่แพงนะครับก็เลยอลองซื้อมาใช้ดูนะครับ ราคาอยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับ มีโค้ดส่งฟรีด้วยนะครับ ราคาเก้าสิบบาทถือว่าไม่แพงนะครับ หม้อไฟสแตนเลสอย่างดีนะครับ ยี่สิบเซนนะครับท่านใดสนใจสินค้านะครับ กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ